คำพยานจากนางอาซาริยาตั้งตระกูล ข้าพเจ้านางอาซาริยาตั้งตระกูล รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรน้ำโสมในตำแหน่งครูรวี ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าและรู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นผู้เรียนหลักสูตรของ ซี ซี ไอ ทำให้ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าทบทวนทำความเข้าใจในพระคำของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าได้มีโอกาสเรียนในบทเรียน บี ที ซี พี ซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีมาก มีระบบระเบียบและมีแนวทางที่ชัดเจนตามหลักของพระวจนะคำของพระเจ้า มีประโยคที่จะนำมาใช้ให้เข้าใจง่ายๆ โดยเฉพาะนำมาใช้กับลูกแกะของพระเจ้า การสอนการพัฒนาผู้เชื่อใหม่การสร้างสาวกให้เข้มแข็ง เติบโตในทางของพระเจ้าอย่างถูกต้องตามหลักข้อเชื่อในพระคัมภีร์ และนำมาเป็นแนวทางการใช้สอนในชั้นเรียนรวีของเด็กๆ และอนุชนได้แบบง่ายเข้าใจง่าย ขอขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอำนวยอวยพระพรพันธกิจของพระเจ้าให้เกิดผลอย่างมากมาย